โอ้ยลมอะไรแรงขนาดนี้เนี่ย โอ้ยลมเลยกู หืมจะไหวไหมฉัน อืม Oh my god อืมนั่นมันไม้อะไรอ่ะ ถือก่อนจะได้สวยค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราก็มีกระซ่อง EBIrd Z กันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิว skin กีตา skin ทองหน้าตู้นั่นเองนะจ๊ะ ก็จริงๆก็เป็นการเช่าเขาเรียกอะไรอะแชร์ skin นั่นเองนะจ๊ะ ก็ต้องขอบคุณมากเลยที่ให้แชร์ skin เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่า skin Sophia เนี่ย จะสวยขนาดไหนนะทุกคน เอาละ let's go มาแล้ว map โรงพยาบาลพระไทย
กูจะเป็นซีรีส์แล้วโชกาวนะ
ไม่เคยเล่นอีนี่ skin หน้าตู้เลยอย่างนี้
มันไม่มีอัพที่มันเป็นอัพเพจ
นี่เป็นอะไร อืม
เบิร์ดมันมาแล้วเจเบิร์ด
ตายแล้ว
อืมเจเบิร์ดกะหรี่มาแล้ว
สี่ละค่ะสี่ละ
วินกูได้ตังค์ยังวะน่ะ
ราชามันอยู่นี่ราชามันอยู่นี่กกกกกกก
น้ำแตกน้ำแตกเดี๋ยวกูลืมปรับปุ่มโหมดนี้โอ้ my god
แมลงหมด
โชกาวานาย
เบิร์ด
ฮัลโหลว่า
โอเค
ดอก
กูจะแตก
กูกูนึกว่ามีอะไร
โอ้น้ำเก้าโอ้ my god
เออ เกาะทองนะ
เออเออตอนเขาโอเคเลยก่อนทองละเจเบิร์ดเอาตอนมาขั้นสามมาปะ
เหมือนจะไม่ได้เอามา
ตรงนี้ใช้ไม้ไปแล้วนะ
เจเบิร์ดลากมาตรงเนี้ยลากมาตรงนี้ตรงนี้ลากมาตรงนี้
โอเค ตรงไหนกำลังไปมันไม่ได้ไล่อ่ะ
ไม่
ไปอุ้มแพทเหรอ
ไม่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 มันมาไล่ตีเรา
แล้วกูไม่ได้ปั่นให้เจเบิร์ดเลยเพราะกูรอไอ้นี่อยู่
ตลกเกิน เก็บตังค์ซื้อน้ำหอมก่อน
ตามไปแล้วตามไปแล้วตามไปแล้ว
นี่กุ้งอันนี้มันเป็นกะหรี่เบอร์ตองลากมานี่ลากมาตรงนี้ลากมาตรงนี้
เอาวิ่งไป เออ กระโดดไปค่ะ
อ๋อเราโดนอะไรไม่เข้าตัวมันเฉย
มีน้ำหอมละมึงจะล้อมตรงนี้เหรอ
ตัวเริ่มน้ำหอมแล้วที่ปิดทำมีตังค์อยู่ห้าร้อย
ไม่เงินอัศวิน
Why
เออบอกให้บอกให้บอกให้
โอเคกำลังเข้าบ้าน น้ำหอมกูดาเสร็จละ ล้อม
อุ้ยกระดาษเก้าแปดโอ้ยไม่ก็กระดาษเก้าแปด
ชิบหายมันจะดึงสมองจะตาย หามพุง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  วายพุงติดพุงติดพุงติด
เลยสนุกกับ
มีนาฬิกาหน้ารั้วโรงพยาบาลนะ
โอเค
ตรงนี้ไม่ติด
กำลังวิ่งไป วาย
โอ้โหฉ่ำ
แล้วฝั่งกูไม่ได้แผลเลยอะไรอ่ะ
ๆแล้วมันทำไปแล้ว
ได้
วาย
นะ
เกือบละเอาเมื่อกี้เกือบเจ็บแผลทำไมมันมันไล่ในโรงพยาบาลเหรอ
คงจะเป็นอย่างนั้นอีไลสองนกอยู่ประเด็น พังไม้สิจ๊ะไม่พังหรอ
ไหน
ลง
ฟังให้เออ
เอาซื้อไม้แม่ก่อนแล้วกัน
มึงโอเปร่า เยส
สี่
ตีไม่ถึง
มาแล้วมาแล้ว
อันหนึ่งมีอะไรปะ
วิ แม่งเอ้ยกดอะไรที่เหี้ยเออกูตาย
เห็นเราไหมเห็นเราไหม
ไม่ว่า เห็นค่ะ เรามีไม้แม่กลอยู่นะ
มีสมุดแล้วมีสมุดแล้ว
อุ้ยเธอเลอะ ใส่ไม้แม่กลเหรอเธอเลอะอีกเดี๋ยว เฮ้ยขอปอกแขนค่ะขอบคุณแค่
โอเค โดยไม่โดนด้วย
มาแล้ว
ตาย
ตลก
ดูกระเพราครับ
มีดาวมีดอบลินไหมฮะ
ไม่มีไม่มีเงิน
โอเค ต่อทอง
อุ้ยแม่งกดเอา
ฉ่ำดีนะไม่ดีนะไม่วิ่งเข้าไปพับ
เดี๋ยวซื้อดอบลินก่อน กก
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
กินละกินละกินละ
แล้วก็ไม่มีของให้เจเบิร์ดเลยโอ้ my god ไม่นะ ต้องกลับไปปั่นแล้วแหละ เจเบิร์ดช่วยชีวิตตัวเองไปก่อนนะ
ด่วน ควร ควรจะไปปั่นนานแล้วมึง อะไรกูพอจะจูกได้อยู่
ตัวเขาเองเขาก็ยังไม่เอาเลย
ปึ๊บไปแล้ว มาสิ
เข้าโรงพยาบาลได้ไหมเข้าโรงพยาบาลไปทำหมู
เข้าโรงพยาบาลได้ อยู่เสร็จละ
ปั่นแล้วปั่นแล้วปั่นแล้ว
มันเดินเร็วกว่าเรา น้ำหอมไหม
ไม่ทันละ ไม่อะไร
นาฬิกาไปเจเบิร์ดนาฬิกา
ได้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  อยู่ไหน
เอามา เอามาเอามาเอา
โอเคได้ละ
เฮ้ยเฮ้ยฝั่งโน้นนั่งแล้วฝั่งโน้นกำลังจะนั่ง
เออเอาสิเอาสิเอาสิคะ
มาเจเบิร์ดมา ดักอยู่ดักอยู่ดักอยู่ อีอีนี่มันฉลาดเว้ยอีนี่มันหัวหมอคือมันอ้อม
เบิร์ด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 ตรงตรงตรงเรายืนมีดับลิน
ว่าว่าว่า มัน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 ติดมันติดไอ้นี่วะติดใช้ไอ้ นาฬิกาอยู่ยังใช้ไม่ได้
เด็ก แต่ฝั่งนู้นเสร็จแล้วเออแล้ว เก็บกินเออ
กินเหล้า เออ
ไม่มีเลยนะ
ของตา
อุ้ย
เออ
ว้าโดนแมลงโดนแมลงสวย
เบิร์ดวิ่งวนกลับมาตรงเราแต่มี
ได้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 
ที่วางอยู่
เออ
น้ำหอม
ลงมาแล้วตบ
ซื้อก่อนซื้อแล้ว
น้ำหอมน้ำหอม
ราชาเขา ทันไหม
ว้ายตีไม่โดนตีไม่โดน
หอมหอม
เอ้ยเอาเอาเอาตายตายเอากูมีน้ำหอมกูมีน้ำหอม
เออไป
กด ฉับ
เออโดนแมลงทำได้เสร็จยัง
เออ
ไม่ได้ ครูดาวน้ำหอมนานไม่ทัน
ลุกแล้ว
ซื้อมาไม่กดตัวเองขอใช้กลับมาใช้เหมือนเดิมนะคะรียูสใหม่
ตายหรือเปล่า
ไม่ตายค่ะ
ไอ้เบิร์ดตรงนี้มี
ว้าย อะไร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 
ดับลินดับลินตรงนี้
ดอบลิน
ออกให้ เออ
กดย้อนกดย้อนไหมกดย้อนเออฉับ
จับจับ
กดย้อนไป
กอดเอากดกอทองเอาเอาพี่พี่รีบอะครับพี่กดกอทองเลย
เข้าคู่เอาไงรอเฟสแป๊บนึง
ว้าย รอหน่อยก็ได้ ทำได้เยี่ยมมาก นี่ค่ะ ผู้ติดตามที่ดีเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวนะ ซื้อของเอาตัวรอดก่อน
โอ้โหแล้วเธอเว้ย
วาย ไม่มีอะไรให้เล่นละ
ไปแล้ว
เอาลักบี้ แล้วก็ เอาหุ่นแม็กแล้วกัน
เย่ละ
แล้วก็ซื้อปืนทิ้งไว้ตรงเก้าอี้ละ
ได้แล้ว
เย่ละ
ไม่ทันเฟส
เย่ละ พูดอะไรเหมือนกัน
ถ้าฝั่งตรงนั้นจับได้ก่อนก็ก็ก็จับนั่งได้
นาฬิกา
โอเค
ลุกพร้อมกันลุกพร้อมกัน
สามสี่
วายสนามเออ ตายนี้มันลั่นกัน อืมอืมเป็นยังไงกันบ้างทุกคน โอ้โห จะบอกเลยว่าตานี้ก็คือเป็นตาที่เล่นกีตาร์ที่ดูดีที่สุดในชีวิตที่เคยเล่นมาแล้วทุกคน ก็ปกติก็ไม่เล่นตึงขนาดนี้นะทุกคนก็เป็นไง ชอบ skin นี้กันไหมทุกคน เราว่า skin เนี่ยก็ค่อนที่จะสวยเลิศสดอยู่นะทุกคน ก็บอกได้เลยว่า อืมมันเป็น skin ที่หาไม่ได้นะทุกคน เสียดายที่ไม่ได้จริงๆนะ ก็ เป็นไง ชอบคลิปนี้กันไหมทุกคน ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวไปแล้วนะทุกคน เอาล่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ เวลาลงคลิปเราจะได้แจ้งเตือน เราจะได้มาดูกันก่อนเพื่อนก่อนใครกันเลย แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนดูกันจะได้แชร์ความสนุกของคลิปนี้ไปด้วยนะจ๊ะทุกคน เอาล่ะ ไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบายจ้า